กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาพบเจอกับผมหนึ่งยุคลวิเศษสัง กับขยี้ข่าวเด่นกับยุคลผ่านทางช่องจาม.com นะครับ การระบาดของโควิด -19 ก็กระทบกับการทำงานของผมเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ work from home ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับเพื่อที่จะ เกาะติดสถานการณ์และก็รายงานข้อเท็จจริงด้วยความปลอดภัยก็คือต้องเซฟตัวเองด้วยนะครับวันนี้มีหลายเรื่องนะครับเวลาผมมาเจอคุณผู้ชมในช่วงบ่ายถ้า work from home แบบนี้ คงไม่ได้มีเอกสารที่จะมาอ่านข่าวให้ฟังจะมาสรุปในประเด็นที่อยู่ในความสนใจหลายๆเรื่องนะครับตัวเลขน่าจะทราบอยู่แล้วนะครับ 2048 มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นมาอีก 8 คน เป็นตัวเลขที่สูงนะครับเป็นตัวเลขที่สูง อายุน้อยสุดที่เสียชีวิตเนี่ยวันนี้อายุแค่24นะฮะ24 ปีแต่เขามีอาการป่วยเป็นโรคเกี่ยวกับ หลอดน้ำเหลืองของเขานะครับเป็นโรคเนื้องอกในหลอดน้ำเหลือง เป็นโรคเนื้องอกในหลอดน้ำเหลืองแต่อายุยังน้อยอยู่เลยนะครับอยู่ที่อุดรธานีแล้วก็เป็นผู้ติดเชื้อที่อายุน้อยที่สุด การแถลงข่าวของสบควันนี้โดยแพทย์หญิงอภิสมัยเนี่ย พูดในหลายเรื่องที่น่าสนใจ พฤหัสนี้สบคจะประชุมกันอีกครั้งหนึ่งว่าจะล็อกดาวน์หรือว่ามีมาตรการที่เข้มข้นเพิ่มเติมหรือเปล่า แล้วก็พูดถึงการส่งเจ้าหน้าที่ไปรับผู้ที่ติดเชื้ออยู่บ้านเนี่ย คือยอมรับสภาพแล้วนะครับว่าไม่สามารถไปรับได้ในทันทีทันใด อันนี้เป็นเรื่องที่ผมย้ำไปตั้งแต่คลิปที่แล้วว่าโอเค ถ้าพูดขึ้นมาว่าไม่มีประสิทธิภาพที่จะไปรับผู้ติดเชื้อได้อย่างทันทีทันใดนั้นเนี่ย ต้องจัดลำดับความสำคัญว่าจะไปรับใครก่อน ต้องจัดลำดับความสำคัญวันนี้ต้องกางแผนออกมาว่าการไปรับผู้ที่ติดเชื้อนั้นต้องไม่มีเส้นสาย ต้องไม่มีการฝากฝังกัน ท่านต้องเอาคนที่มีความจำเป็นต้องไปโรงพยาบาลก่อนเช่นผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัวคนหนุ่มคนสาวที่เป็นเบาหวานเป็นความดันเป็นโรคประจำตัวที่ มีส่วนกับโควิดหรือคนที่มีสภาวะอ้วน ท่านบอกเองว่าท่านไม่สามารถที่จะไปรับได้อย่างทันทีทันใดท่านต้องจัดลำดับ เพราะตลอด สัปดาห์ที่ผ่านมาเราเห็นคนที่มีชื่อเสียง เราเห็นคนหนุ่มคนสาวที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงหาเตียงได้ทุกคน แต่เราเห็นอาม่าต้องเสียชีวิตเราเห็น หนุ่ม วงการ e-sport ที่เสียชีวิต ซึ่งวันนี้แพทย์หญิงอภิสมัยก็แถลงพูดถึงเรื่องนี้ว่า ก็รู้สึกเสียใจเพราะ ตัวของหนุ่ม e-sport แล้วก็อาม่า ก็เป็นเหมือนคนในครอบครัวเดียวกัน ฟังที่นิ่งไปเนี่ยนะครับ ผมมีสิทธิ์จะไม่เชื่อ ใช่ไหม ผมว่าถ้าเรารู้สึกว่าเขาเป็นคนในครอบครัวเดียวกันเนี่ย ครอบครัวของผม นาทีเดียวผมก็ให้รอไม่ได้ ถ้าความหมาย ของการเป็นครอบครัว นะครับมัน เหรอ นี่เรารู้สึกว่าเป็นเหมือนครอบครัวเดียวกันแล้วมันเป็นแบบนี้เหรอนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อท่านยอมรับว่าไปรับทันทีทันใดไม่ได้เนี่ย ท่านก็ต้องแสดงให้เห็นว่าท่านจัดลำดับยังไง เป็นธรรมยังไงใครควรไปก่อนใครควรรออยู่บ้านก่อนมันต้องมีหลักปฏิบัติอยู่แล้วโดยเฉพาะผู้สูงอายุและคนกลุ่มเสี่ยง แต่ผมย้ำไง เราเห็นการโพสต์เราเห็นการแสดงออกของคนที่มีชื่อเสียงหลายคนบอกว่าโอ๊ยติดต่อผู้ว่าติดต่อผอ.โรงพยาบาลติดต่อดารา นู่นนี่นั่น มันเจ็บปวดสำหรับพี่น้องประชาชนซึ่งตอนนี้เอาจริงนะครับ ยังไม่ทราบเลยนะครับว่ามีพี่น้องประชาชนที่ เป็นโควิดแล้วต้องอยู่ที่บ้านเนี่ยเท่าไหร่ หมอแลบก็พยายามตั้งศูนย์มาช่วย อย่างล่าสุดมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งติดต่อไปก็ไม่ทันการท้ายสุดกว่าพ่อจะไปถึงโรงพยาบาลก็เสียชีวิตแล้ว มันเป็นสบคที่แถลงวันนี้ก็ นั่นเป็นสบค ส่วนผู้ติดเชื้อวันนี้ยังมีคนที่มาจากอินเดียนะครับ4คน 4 คน ตามรายงานบอกว่าเข้ามาตั้งแต่วันที่17นะก็เหมือนกับเคสก่อนหน้านี้แหละเข้ามาวันที่17 4 คนเนี่ยมีคนสัญชาติไทย1แล้วก็คนอินเดียอีก3ติดโควิดรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเอกชน อยู่ที่โรงพยาบาลเอกชน ซึ่งไม่มีการแถลงนะผมถามมา 2-3 วันละ ว่า4 วันติดต่อกันเนี่ยที่คนอินเดียเข้ามาในไทยกักตัวแล้วติดเชื้อโควิดเนี่ย เขาติดสายพันธุ์อะไร คือตอนนี้เรากลัวกันสายพันธุ์เบงกอลของอินเดียถูกไหมครับ อันนี้เป็นประเด็นที่มันยังอีหลักอีเหลือคือ การไปโฟกัสที่เหมาลำไม่เหมาลำนั้นไม่ใช่สาระนะครับ ไอ้ที่คนไทยเป็นห่วงก็คือกลัวจะมีเชื้อจากอินเดียหลุดเข้ามาในไทย จะนั่งเหมาลำหรือจะนั่งรวมกันมาเนี่ยนะครับโควิดมันไม่ได้แยกนี่ครับ สรุปก็คืออินเดียยังเข้ามาอยู่เพราะอะไร เมื่อวานนี้หมอทวีสินบอกว่านับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเราจะชะลอใช่ไหมฮะใช้คำว่าชะลอใช้คำว่าชะลอ คุณผู้ชมครับใช้คำว่าชะลอนะ เหมือนกับไม่เต็มปากเต็มคำถ้าเป็นภาษาผมนะคำว่าชะลอ ถ้าภาษาเด็ดขาดก็คือไม่ ไม่คือไม่ ห้ามไม่แต่ชะลอมันเป็นคำที่ ก็เหมือนจะเอานะ และไม่เอาเหมือนกันก็คือชะลอ จนกระทั่งเช้าวันนี้ คุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีสาธารณสุขเนี่ย บอกว่าเฮ้ยเราไปตัดไฟเขาอย่างนั้นไม่ได้นะเป็นไงคุณผู้ชมครับหมอทวีสินแถลงเมื่อวานในลักษณะชะลอก็คือตัดนะฮะแล้วจะรับเฉพาะคนไทยเท่านั้น บอกว่าจะมีไฟล์ไปรับเนี่ยอาทิตย์ละครั้ง1 8 15 22 พฤษภาคม เราเข้าใจในสิ่งที่หมอทวีสินแถลงไปเมื่อวานนี้ก็คือเฮ้ยไม่รับละต้องชะลอละ แต่คุณอนุทินบอกว่าเฮ้ยไปตัดไฟล์เขาไปอย่างนั้นเขาไม่ได้ ทุกวันนี้เราต้องพึ่งอินเดียเยอะ ทั้งเวชภัณฑ์เนี่ย แล้วก็สินค้าที่เกี่ยวข้องกับสาธารณสุขเนี่ย และอินเดียก็เป็นหนึ่งใน3ประเทศที่ทำการผลิต ยาฟาวิพิราเวีย ที่เรากำลังใช้อยู่ณขณะนี้ในการต้านโควิดวันนี้เราก็รับมาอีก2ล้านกว่าเม็ด ปัจจุบันฟาวิพิราเวียเนี่ยคุณอนุทินบอกว่ามีอินเดียมีจีนมีญี่ปุ่น เราต้อง เลี้ยงโอกาสในการรับยาจากทั้ง3ประเทศเอาไว้เกิดวันหนึ่งญี่ปุ่นระบาดซึ่งตอนนี้ญี่ปุ่นก็ระบาดอยู่นะครับเยอะกว่าไทยซะด้วยซ้ำไปนะครับ เกิดเขาไม่ส่งขึ้นมาล่ะเกิดจีนมีปัญหาไม่ส่งเพราะนั้นเราก็ต้อง คบค้าสมาคมกับอินเดียไว้ เราจะไปตัดไฟเขาแบบนั้นไม่ได้ สินค้า ทางเวชภัณฑ์สาธารณสุขคุณอนุทินบอกว่าคุณรู้ไหมอินเดียคือเบอร์หนึ่งของโลก เราต้องพึ่งเขา อันนี้คือคำพูดคุณอนุทินนะแล้วคุณอนุทินก็บอกว่าแต่เรามีวิธีการที่จะสื่อสารเพื่อให้เขาเข้าใจได้ ก็คือจากเดิม14วันเนี่ยเราขอขยายเป็น3สัปดาห์ได้ไหมเวลาเข้ามาในไทยเนี่ยต้องกักตัว แล้วก็ต้องดูแลให้เรียบร้อยไม่ให้เชื้อจะสายพันธุ์ไหนหรือว่าสายพันธุ์อินเดียเนี่ย หลุดเข้ามาในประเทศไทยเราต้องขอเขาเป็น3สัปดาห์หรือว่า21วัน จะไปตัดเขาไม่ได้เราต้องพึ่งเขา เพราะฉะนั้น เราต้องคุยกับเขาเป็น3สัปดาห์ คุณผู้ชมครับจะเอาอย่างไหนก็ไม่รู้อ่ะจะเอาแบบไหนก็ไม่รู้อ่ะ แต่วันเดียวเห็นไหมครับคนหนึ่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีสาธารณสุขคนหนึ่งก็เป็นตัวแทนของสบค ให้ข้อมูลไม่ตรงกันอีกแล้ว ไม่ตรงกันอีกแล้ว หรือมันคือความหมายของคำว่าชะลอที่หมอทวีสินแถลงเมื่อวานนี้ชะลอชะลอก็คือช้าลง แต่เมื่อวานนี้ผมเชื่อว่าหลายคนติดตามสบคแถลงข่าวเราก็จะรู้สึกว่า เหมือนหยุดไว้ก่อนแล้วนะชะลอความหมายก็คือหยุดไว้ก่อนจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นแล้วค่อยกลับมาใหม่ แต่ความหมายของคุณอนุทินก็คือไม่ได้เราไปทำอย่างนั้นไม่ได้ต้อง14วันเป็น21วัน เรื่องคุณอนุทินวันนี้ก็มีประเด็นนะครับ ทองแท้ย่อมไม่กลัวไฟคือมันมีกลุ่มหมอไม่ทน เขาไปทำแคมเปญในเว็บ change.org เพื่อถอดถอนเพื่อกดดันให้คุณอนุทินลาออกจากตำแหน่ง มันไม่มีผลทางกฎหมายนะครับคือไปลงชื่อกันในเว็บไซต์เนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์เฉยๆว่าประชาชนรู้สึกอย่างไร ปรากฏว่าจนถึงณขณะนี้จะแสนกว่าคนเกือบ150,000หรือล้น150,000ไปละ นะครับเพราะว่ามันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา คุณอนุทินบอกว่า ถ้าไปจะไปเอง ถ้าไม่ไหวถ้าคิดว่าไม่ถูกต้องทุกวันนี้ยังทำงานและคิดว่าเป็นประโยชน์ และซาบซึ้งตลอดที่ ใช้เงินภาษีของประชาชน ไม่ออก ถ้าไปจะไปเองนะ วันนี้นักข่าวก็ไปถามซ้ำอีก คุณอนุทินก็ไม่ค่อยพูดละก็บอกว่าขอทำงานสรุปก็คือไม่ออกนะฮะไม่ออก ไม่ออกไม่พอปรากฏว่าวันนี้เนี่ยมันมีเพจของ หลายโรงพยาบาล เพจของหลายโรงพยาบาล ติดแฮชแท็ก save อนุทิน แล้วก็แฮชแท็กคำว่า ทองแท้ไม่กลัวไฟ save อนุทินทองแท้ไม่กลัวไฟ ฝ่ายที่ไม่เอาคุณอนุทินก็ลงไปถล่มเพจ ที่มีจุดยืนมีความคิดแบบนั้น ก็คือไม่พอใจว่าทำไมต้อง save อนุทิน ว่าทำไมต้อง save ว่าทองแท้ไม่กลัวไฟ จนแฮชแท็ก save อนุทินเมื่อตอนบ่าย มีอยู่ช่วงเวลาหนึ่งนะครับขึ้นไปเป็นเบอร์หนึ่งเหมือนกันนะในเทรนด์ Twitter ในเทรนด์ Twitter นั่นคือทองแท้ไม่กลัวไฟ นะ คือไม่ออกหรอกครับมัน ไม่ได้มีผลทางกฎหมาย นะครับ เอาตรงนี้ก่อน ส่วนพลเอกประยุทธ์วันนี้โพสต์อีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นการโชว์ภาพการทำงานประชุมครับ ประชุมเลยบอกว่าเรื่องที่สำคัญที่สุดณขณะนี้ก็คือการนำเข้าวัคซีน พลเอกประยุทธ์เคยรับปากเอาไว้ ว่าคือจริงๆพลเอกประยุทธ์โพสต์ครั้งแรกเนี่ยบอกว่าทุกวันนี้เรามีแผน65ล้านเม็ด บวกอีก35ล้านวัคซีน65ล้านโดสบวกกับอีก35ล้านโดสก็คือ105ตอนแรกนะต่อมามาแถลงบอกว่าจะฉีดให้50ล้านคนอะละก็คือ100ล้านโดสภายในปีนี้ ล่าสุดประชุมกันละ ประชุมกันแบบนี้ประชุมว่า หลังจากนี้ทั้งรัฐและก็เอกชนเนี่ยต้องช่วยกันหาวัคซีนมาให้ได้ในประเทศไทยเนี่ยจะทั้งผลิตเองหรือว่าซื้อเข้ามาเนี่ย10 ถึง 15 ล้านโดสต่อเดือนนะครับ เอาละขยับไปอีกละขยับไปอีกนะ ตอนแรกเนี่ยบอก6ล้านโดสก่อนแล้วก็ไป10ล้านเนี่ยก็ว่ายากแล้วนะแต่ตอนนี้พลเอกประยุทธ์ตั้งเป้าไกลกว่านั้น บอกว่าต้องได้10 ถึง 15 ล้านโดส เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องฉีดให้ได้วันละ 300,000เนี่ย ถูกไหมฮะ3เดือนนึงมี30 31วันก็ต้อง 300,000 กว่าโดสแหละ หรือ 400,000 โดส 400,000 กว่าโดสนะถ้าจะไปให้ถึง 15 ล้าน ต่อเดือน เพราะนั้นเนี่ยไม่ว่าวันจะ 300,000 หรือ 400,000 พลเอกประยุทธ์ก็โชว์ภาพว่าประชุมกันอยู่นะ ประชุมทั้งกับหมอ รัฐมนตรีและก็เจ้าหน้าที่ของสบค ว่าจะให้เอกชนเข้ามาร่วมอย่างไรหาพื้นที่อย่างไรนู่นนี่นั่นแต่ขั้นต่ำ คือพูดเอาไว้แล้วซึ่งมันเป็นภารกิจ พันธะของพลเอกประยุทธ์ว่าต้องทำให้ได้ตามที่พูดก็คือภายในปีนี้ต้องฉีดให้ได้50 ล้านคน คนละ2เข็ม คนละ2เข็ม นะครับ คือ ภายในระยะเวลา ถ้านับมิถุนา เป็นต้นไปนะครับก็เหลือเวลา6เดือน 6เดือนเนี่ย คนหนึ่งต้องฉีด2เข็ม เข็มนึงเนี่ยต้องใช้เวลา2วัน แต่ไม่ใช่2วันที่ติดกันด้วยนะ ต้องห่างไปเอาละก็ตามเงื่อนไขทางการแพทย์ เพราะฉะนั้นด้วยระยะเวลาภายใน6เดือนเนี่ย ถ้า จะให้ครบ50ล้าน ก็ต้องตกเดือนละเกือบ10ล้านคนนะครับ ก็ต้องตกเดือนละเกือบ10ล้านคน นะ ก็ ต้องลุ้นกันอยู่เหมือนกันนะครับว่า คืออย่าลืมนะครับเขาว่าเดือนละ10ล้านคนเนี่ยมันทบนะ คือไม่รู้ว่าเขาคงคิดกันแล้วล่ะผมก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะ คือคนที่ฉีดไปแล้วเนี่ยมันต้องมาฉีดซ้ำอีกนะครับสมมุติว่าเดือนมิถุนาฉีดไปเข็มหนึ่ง นึกออกไหมฮะ ฉีดไปเข็มหนึ่ง10ล้านคน ไอ้10ล้านคนเนี่ย สมมุติต้องไปฉีดเข็มที่2เนี่ย ก็ต้องไปฉีดสมมุติว่าฉีดเดือนถัดไปนะก็ต้องไปฉีดเดือนกรกฎา อีก10ล้านคน ถึงจะได้เข็ม2แล้วกรกฎาเนี่ย มันก็จะมีคนที่ได้เข็มแรกเนี่ยเพิ่งไปฉีด เพราะฉะนั้นเนี่ยมันแค่เดือนแรกเท่านั้นแหละครับที่จะฉีด 300,000 ถึง 400,000 เนี่ย เดือนถัดไปเนี่ย มันต้องฉีดกันระดับ 600,000 ถึง 800,000 นะครับ ต่อครั้งเพราะคนมันต้องฉีดอีกรอบหนึ่งไง สมมติว่าเราฉีด มิถุนาแล้วเข็มหนึ่งเนี่ยเราเนี่ยมิถุนาแล้วเข็มหนึ่ง หมอบอกว่าเฮ้ยคุณไปฉีดกรกฎาอีกเข็มหนึ่งนะอ่ะก็ข้ามไปกรกฎาเราเนี่ยก็จะเป็นเข็มที่2ในกรกฎา และในกรกฎาก็จะมีคนที่ได้ฉีดเข็มแรกเนี่ยไปอีกเพราะนั้นเนี่ยถ้าจะคำนวณว่าเฉลี่ยตกเดือนละ30ถึง40นี่อันนี้เป็นการคิดไม่ถูกนะเพราะมันต้องฉีด2เข็ม ก็เขาคงคิดอยู่แล้วแหละ นะผมก็พูดเอาไว้ก่อนนะว่ามันจะใช่มันใช่อยู่แล้วมันเป็นอย่างอื่นไม่ได้เพราะมันต้องฉีด2ครั้ง นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลคือข่าวสารล่าสุดนะครับที่ผมเอามาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบนะครับนี่คือขยี้ข่าวเด่นกับยุคลผ่านทางช่องจาม .com เวอร์ชัน Work from Home แล้วกลับมาพบเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะฮะสวัสดีครับ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ